สวัสดีอีกรอบจ้ะพี่น้อง พามาเข้าป่าอีกแล้วจ้ะ อันนี้ป่าใหม่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง ภายในมื้อเดียวนี่แหละจ้ะ พามาป่าใหม่อีก ป่านั้นเฮาได้แล้วเต็มกะตา มันเป็นป่าละเมาะหน่อยๆ อันนี้มาป่าใหม่ มาเบิ่งว่ามันสิมีบ่พี่น้อง ป่าใหม่ที่เราไม่เคยเดิน พี่น้อง ป่าบ่เคยย่างเลยนี่พี่น้อง <laughs> เข้ามาปุ๊บก็พ้อปั๊บ ป่านี้ พี่นะ ป๊าด พี่น้อง จะรู้สึกว่าสิมียุงเด้อป่านี่เด้อ จ้ะ เราก็เห็นเห็ดดีดีพี่น้อง ฮะ
Jag hittar hur mycket som helst här.
Alltså, jag såg ingenting.
Det står halvkorg här nu.
ปาดโธ่ เข้ามาคราวเดียวได้เคิ่งกะตาแล้วเด้เพิ่นว่า
มาเด้ มาเด้
มาเด้ มาเด้ พ่อใหญ่ลาวหมานเห็ดพี่น้อง เบิ่งท่าลาวเก็บจักหน่อย
Plocka istället för att stå där och filma.
เก็บไปอย่าจ่ม ก็มีอยู่เด้อพี่น้อง นี่ ว่าแต่สิบ่มีพี่น้องย่างเข้ามา เดินเข้ามาประมาณ 5 นาทีเฮาก็พ้อ <laughs> อีกแล้ว เจ้าอาจจะมาเก็บ 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง ดอกนี่แหละพี่น้อง เป็นน่ะ ปาดติโธ เดินตั้งไกลบ่เห็นพี่น้อง มันหยังล่ะนี่ มันเป็นจุ่มเป็นจุ่มจั่งซี้ เขาก็สิหยุมเอาซั้นแหล้วพี่น้อง รู้สึกว่ายุงสิกัดหน้าผาก มีความรู้สึกว่ายุงสิกัดหน้าผากพี่น้อง แต่มือก็อยากหยุม ไล่บ่ได้ วันนี้เรามาทั้งครอบครัวนะจ๊ะ พ่อใหญ่เก็บอยู่พุ้น มื้อนี้คนน้อยก็มาเก็บซอยจ้ะพี่น้อง
Det här är min.
Eller det är Emelie, okej.
Det här är min.
Alltså?
Emelie plockar svamp.
Det är farmor det.
Ja. Jag ser gult där nere.
Det är min. Jo, jag sa först.
Oj, oj, oj.
เฮาครอบครัวเดียวกันบ่นี่
Jag orkar inte rensa nu. Nu får vi göra så.
Nej, plocka bara, det har ingen tid. หัวหลุด หัวดอน พี่น้อง
Dra inte bunnen med och ta dem.
น้องคนน้อย คนน้อยอยู่หม่องนั้น พ่อใหญ่ลาวเก็บอยู่หม่องนี้จ้ะ ข้อยก็สิเก็บอยู่หม่องนี้ ปาดติโธ่ พี่นะ Fina mycket baby. Alltså. ป้ามาจับยุ่นจับยุ่นแต่ห้องมิเกะโอ้ยดูมันตะพมนะพมนี่ละยะตะชิดติดลิเตนเบบี้เนี่ยมัน มาขึ้นหน้าผางสันลูกข่อย
Där.
อ๋อมาวินโกโปกะแดน
Jag ska gå dit.
Det är träd som du håller, det är de träd det är inte bra.
Ja. Filmar du mig?
ให้กันแล้วพอกับลูก งามๆพี่น้อง งามงามพี่น้อง มื้อนี้ อันนั้นทั้งนั้นคุณพ่ออันนั้นคุณลูก ญาติกันพี่น้อง
Jag har hittat en sån här fin blomma.
วิเกน โอ้ยได้ jättefin นะ
Det var fin.
ว้าว Ja, det är finนะ Kanske jag har en matta här också upp här. Jag kan säga haha också. Vet inte. Ja. Det mera.
Jag orkar inte hålla det här mer.
Ja? Är du tung eller? Kanske du byta korg med pappa? แท้ Du får den eller?
Ja.
Det, du kan plocka den, mamma plockar ner la.
พี่น้อง ฉันสิเก็บว่าซั่นพี่น้อง แม่ย่างหนีไปหม่องใหม่ บ่ยอมให้แม่เก็บนำเลย เบิ่งเห็ดตั้งหลาย ดอกนี้พี่น้อง จังมันเพิ่นซื่นเพิ่นงาม คนน้อยบ่ให้เก็บนำ เฮาก็ย่างหนีไปพังมาทางใหม่พี่น้อง พี่นะ พี่นะ พี่น้อง งามคักงามแน่จ้ะ พี่นะ Du kan sitta lite. Är du trött?
Ja.
Mm.
Jag åker hem.
Nej, inte än. Du vill ha bara 2 kilo eller? Ha? Inte vill ha 5 kilo?
Hur mycket 5 kilo?
5 kilo? Kanske du kan ha 5 kilo du gången.
Kan du ta bort spindeln?
Ha?
Där spindeln.
Mm? Hemma Meli. โอ้ย เอมิลี่สิเก็บให้มาม่าเก็บ ฮะ Vem vill ha den? Emily eller mamma?
Ja.
Du? โอเค ไหนบอกกอมบ่ล่ะ
Ja.
ไปเก็บ
Filmar du? Vänta, filma.
อืม
Jag tycker som ett ansikte.
Ja, du kan beställa sen.
Nej, för jag kommer inte ha råd med något.
Ha? Ja, mamma kan.
Lite pengar så
Mm.
vi håller på att spara till dig.
ป่านี่แหละพี่น้องว่าหันกลับมาเอาอีกแล้ว มายองเอาแต่เห็ดป่าเดียวอยู่นี่แหละจ้ะ 10 โล 20 โลก็อยู่ป่านี้ป่าเดียวจ้ะ มามาพ้ออีกแล้ว มามาพ้ออีกแล้ว
Och den är min.
Nej, mamma.
Du har redan en.
อะ นี่ก็ได้ส่ำนี่ละจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นของแม่ อันกระคุนี่ของคนน้อยจ้ะ